ไปดิจะไปดิบาเคนไม่บอกอ่ะบูมี่คลายแต่เสื้อผ้ามือได้บุญมืออื่นมือนี่มือืนมือหือมือนี่มืออื่นมอื้อ ถ้าจะไปดีเนาะว่าเอฟซีทั้งไทยและทั้งลาวเนาะไม่นี้บ่าวสัญญามาสวรรค์พี่น้องมาฮาลินเนาะอยู่ถาวัดใหญ่พี่น้องถือว่าภูผยนหาพี่น้องเนาะจะเป็นภูผยนาาบ่าวสัญญามาคนเดียวพี่น้องไปหล่อเบิ่งน้ำกันว่าบรรยากาศเท่นี้มันจะเป็นแถวไดเนาะพี่น้องเนาะปไปพี่น้องบู๊จะไปทางไหนเลยพี่น้องทางเนือกับทางไก่เนาะบ่าวสัญหาจะไปทางไหนเนาะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เธว่ามวนเตอพี่น้องมากหังแหลกเนาะบ้าแคนมีบ่ไปดิเซไปดิบ้าแคนมีบ่อะบูมีขายแต่เสื้อผ้ามือได้บุญมืออื่นมือนี่มืออื่นมือนี่บุญบุษย์จะมัดคุมองอะไรได้สายบ่นได้บ่นนี่บ่มากเข้าใจพี่น้องเพิ่นมาส่งเนาะ ฮาบ้าแค้นบมได้พี่น้องบ้าแค้นไม่เบาขอบใจเด้อตอนนี้กระเป๋าสัญญาได้เลยพี่น้องบ้าแค้นเถอะว่าใส่พิธีเรียบร้อยเลยเนาะบัดนี้ชีพ้าพี่น้องไปห้าบึงบรรยากาศหรือว่าทำบรรยากาศแถวเข้มค้องเนาะพี่น้อง พูดมีแม่พ่นเท็จแหละพี่ถ้ามีแม่ว่าจะมุ่งจะมุ่งผ่อนพแม่ผ่อนแพงกันจะมุ่งจะมุ่งวาน่าว่าใส่ชุดไว้เต็มมาอนี่ยเปิดแล้วหรือยังเิดล oh, mm, ้นะคุง ไปพี่น้องไปห้าเหลาะเบิ่งบรรยากาศเข้มข้องพี่น้องสวรรค์นาเขตโซนนี้ก็คนเริ่ม เขาย่อยมากเลยพี่นอ้องแดดกับแดดมาสั้นหน้ามากคนเดียวพี่นอ้องบุ้มี่ครูเอาน้ำเลยเนาะบรรยากาศเข้มข้องพี่นอ้องภาวน,ยายน์ใหญ่เนาะภาบบรรยากาศพี่นอ้อง เพื่อ,อแข่งเพื่อพี่น้องมือนป้าพี่น้องต้อนคำคำค้นนาจะไล่พี่น้องเท่วไหนเนาะแถวแขมค้องพี่น้องท้างนังกะนาจะเป็นหมกดาหารเนาะพี่น้องเบาสัญญาตีผ้ามาเละบรรยากาศเนาะพี่น้องเล็หน่อยจังเบาสัญญาติดผ้าพี่น้องไปไป,ไปส้มอยู่ทิงเนาะ ตอนตัดสินกะจะเป็นทางนั้นเนาะพี่น้องน่าจะเป็นทาง,งานั้นแหละบอกซะง่าบๆปู่ว่ากท่าพี่น้องเลาะทางได้ระวังทางเนื่อกับทางใต่เนาะทางไั้นก็แน่นหน้าพี่นอ้องทุนเมือนบรรยาก,กาศขอพี่น้องไปทางไหนดีวะคนลงทางใต่ไล่พี่น้อง บรรยากาศเย็นๆพี่น้องส่วนเวลาสิบโมงพี่น้องสิบโมงป้ายเนาะพี่น้องบรรยากาศเนาะ ถ้าเพื่อล้ำนันความไปพังนันพี่น้องอ,อยากความน้องข้าเจ้าได้เนาะมาได้สิภาพพี่น้องคืนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทึง่งเนาะพี่น้องเนาะทึ่งลมหนิงเทือว่าคนบ่ไล่เพราะป็นได้พี่น้องผู้แซ่ผู้สาวผูผ้บ่าวผู้แพ้เทือว่าอยู่ทึ่งคนมัดพี่น้อง คนยัางบัวรายพี่น้องบัวแมนช่วงแหล่งเนาะพี่น้องตอนนี้เทียงเทศเลยพี่น้องสิเว่นม้งป้ายเลยพี่น้องผู้เสพผู้เศราผู้บ่าวผู้แพ้วถือว่าบ่มีเนาะช่วงนี้เนาะน่าจะเป็นแรงๆพี่น้องเทือว่าบืนมือแข็งเทือกเนาะพี่น้อง เาสัญญาเมาก่อนนานี่เนาะสบายดีสบายดีผู้ทาบันไดนโอ้โหจะไปทางไหนเราผอพราวะโคตกะโเฮนไลายพกันไดและบนได ทั้งอเมรการาจะเป็นเพิผลคายโปรโมชั่นเนาะพี่น้องเรือว่า,ารถใหญ่เนาะดาวได้พี่น้องลดพรราคาพิเศษเนาะบริโภคชนะให้เพี่น้องพี่น,อน,อมมน้องแขวะเบาืุอๆเนาะบริโปรโมดัน แ้ดดพี่น้องแบบนี้แล้วไปบุญบัตรนงเฮนพี่น้องมาสัญญาไปีมือแหลกเนาะบัตรมือค่นมาไล่ผัดมาสัญญาไปอีกพี่น้องมาสัญญาสีผ้าพี่น้องเลาะไปเลยเนาะจนโบกูทั้งเมื่อพี่น้องอ้าแบบนั้นเลยเนาะ

Bung mà sân nhà thành luận thoải ai tham luận sít tham luận sống dạng bóp phần đeo luận nắng sưng bóp bắn níu kìa dài hơi đeo bắn níu hơi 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 men, อ่ะได้เลยพี่น้องลูกนึงเนาะลูกต่อไปบ่หัวเสีเอาปลาไม้ตัวได้เนาะโอ้ได้ยูพี่น้องเลือดลูกสุดท้ายพี่น้องโอ้โหยพี่น้องเอ้ยแนวได้วะโมเป็นน้อยเนาะเสียไปสิบพันพี่น้องเบาเบาผ่นหวานเนาะ หน,น้าพี่น้องบาถือแหละแล้ววันไหนไปถือใช่นะฮะเตกเองพ่อพี่น้องมาดนเนาะสิผ้าไปห้าเหร่อเบิ่อกี้เอาพ่อแกซิ่งกะว่าแมนเนาะบืนแข้งเหือแมนบอสมือมือได้สุดถ่ายสามสิบ <30 S 1> <30. S 2> Mì xăm mẹ tìm sắp sít mặt bùng tay nga bì phi nhau mất sắp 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 คิงคองพี่น้องคิงค่องแต่งัตหลอ่อบแมแนะหมบอมแนตัวจริงพี่น้องกระตุนโว่ให้เป็นตาหย,ยานแท้คิดว่าแค่จริงดออแค่ป้อมพี่น้องสุดท้ายเนาะโมมี่โมโมมี่ครูพี่น้อง,าอม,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 องมาคนเดียว บ่มีผูว่าผูหัวนน้ำนาออ๋อพีน้องมันโมมีวันชุดได้ขนาดแนั้นน่ะยิ่งไปยิ่งใกล้ได้พี่น้องนี่ เม่ยางแล้วพี่น้องสิ่้าแวะบางแคมคลองกนเะมัอนเนาะลงแคมคลองคือเก่าอีกมันบม่มีวันสิ้นสุดพี่น้อง เมื่แรกหนาจ,จะมวนขนาดนอ้อตำเบงเนี่เบาสัญญากับบุหูวัาสิได้ยูหรือบริยูพี่น้องบ้านเบา,บาสัญญากับมีบุญแข็งเหือกันคนยังโมไลเพราะเป็นได้พี่น้อง มาแรกไม่เทียบพี่น้องันแดดเลยส่วงเลยพี่น้องความมุกทำมันแหลวซิบ้านนอกพี่น้องแดดแดดเลยถ้าอาบน้ำคลองคนเดียว พี่น้องยึดจุ๋ยน้องมานี่น้องถือว่ามีแฮงเลาะบ่มีวันสุดพี่น้องแลกอะขั้นว่ามาไล้ข้นนี่บ่สื่อสารหากันในหมืองานบุญนี่ถือว่าบ่เห็นเลยพี่น้องมันกว้างเกินสวรรค์เนาะพี่น้องมันกว้างคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้แหละเนาะพี่น้อง พาไปเบิ่งคลิปนานในเดือพี่น้องเด้อย,ยังมีอีกหลายๆลายคลิปที่บรท่านเอาลงพี่น้องพักติดตามต่อไปในเดือพี่น้องเด้อ